สวยๆเลย เขาเรียกอะไร จะเต็มกระป๋องแล้วทุกคน เห็นไหม จากเวแตงไทยครับ วันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลย
อืมโอเคแค่นี้แหละ
อ่า ได้หมึกครับทุกคน พอดีกำลังคุยโทรศัพท์เลย โอ้ ตัวใหญ่ไหมทุกคน เป็นไงตัวใหญ่ไหม แจ็คเวครับผม แจ็คเวหนึ่งจุดแปดครับ สีแตงไทยครับ โอ้ยังจำวะ เห็นไหม ดูดิ คุยโทรศัพท์อยู่แท้ๆครับทุกคน เก็บใส่กระป๋องก่อนเลยแบบนี้ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีครับ พี่ๆนานาสายตกหมึกสายตกปลาทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ พอดีก็เพิ่งมา ตกหมึกนะครับ แต่ว่าพอดีโทรศัพท์เข้าครับ ผมก็เลย ไม่ได้เปิดกล้องครับ โยนไปอ่ะทุกคน เสียวทีสองแม่งงับเลย โอ้ย ดวงดีครับ ตอนนี้ผมมาตกหมึกช่วงน้ำลงนะครับ ผมชอบออกหมายเวลา เอ้ย ออกหมายเวลาตกหมึกตอนช่วงน้ำลงครับ เวลานี้เป็นเวลาหมานของผมดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ ฝากติดตามผลงานคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าคลิปคลิปนี้นี่ผมจะ หมานเหมือนทุกคลิปหรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะได้หมึกตัวนี้แค่ตัวเดียวครับผม แต่ตอนนี้ที่รู้ครับบรรยากาศตอนนี้ร้อนมาก แต้มสองจะหายากหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน แต้มแรกมาได้ง่ายเกิน อ้าวโดนดิ โดน โอ้ยแต้มสองช่างไซส์ช่างต่างจากแต้มแรกซะเหลือเกินครับทุกคน ก็ถือว่า เริ่มดวงดีอยู่ครับ สองไม้สองตัวไปเลย อือ โดน โอ้ยโดนท้ายเรือของ นักท่องเที่ยวเลยทุกคน โอ้ตัวนี้ไซส์สวยอยู่ จากเวแตงไทยครับ วันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ตกหมึกไม้ต่อไม้ครับ แหมความสนุกมันอยู่ที่ตรงนี้นี่เองการตกหมึกครับ ปล่อยจมสักเล็กน้อยครับผมและเคาะเบาๆขึ้นมาสัก หนึ่งทีหรือสองทีก็ได้ครับอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีหมึกปุ๊บสายเราจะตึงเลยครับทุกคน ตึงแล้วมันก็จะแบบเขาเรียกอะไร ขยับนวบนวบนวบครับขยับแบบกดลงแบบ อย่างเงี้ยอุ้ยหมึกจับนะทุกคน เนี่ยเนี่ยดูดิ หมึกน้อยแน่เลย แต่ว่าถ้าหมายไหนมีหินเยอะก็ เราอย่าไปปล่อยจมลึกนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะ เสีย โยตกหมึกของเราไปได้ครับโยตัวเก่งของเรา นี่ไงจับแม่งตรงของอุ้ยหลุด โอ้โหหลุดได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรครับ หลุดไปหาใหม่ครับ โดนโดนดิ หลังจากหมึกตัวตะกี้หลุดไปครับ ตัวใหม่ก็มา ผมหมานปะครับนั่นนะ นี่ผมเพิ่งมานะทุกคนโอ้ยเป็นไงกอดมาเชียวนี่เป็นไง จากเวแตงไทยครับโอ้ ถ้าพี่ๆนะนะดูมาถึง คลิปตอนนี้ก็ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กับช่องตกหมึกหาเพื่อนโมด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจตกหมึกหาเพื่อนโมด้วยนะครับ ผมก็จะคอยลงผลงานอยู่เรื่อยๆครับ ทั้งช่องทั้งเพจผมก็จะลงผลงานอยู่สม่ำเสมอครับ แต่ก็จะไม่ค่อยมีสาระอะไรนะครับก็จะเป็นการลงเขาเรียกอะไรผลอุ้ยหมึกหลุดอีกแล้ว ก็จะลงเป็นพวก ผลงานตกหมึกชายฝั่งนี่แหละครับก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายครับแต่ถ้าพี่ๆน้าๆสงสัย อะไรก็ถามถามไถ่ได้นะครับว่าตกหมึก ตกยังไงอะไรยังไงครับอุปกรณ์พอจะแนะนำได้บ้างครับ ผมไม่ได้เก่งแต่ก็พอแนะนำให้ได้ครับ อ้าวนี่ทุกคน แม่งกินข้างหน้านี่เป็นไง หมานปะล่ะ แดดโอ้โหแรงดีจริงๆทุกคน ตอนแรกผมกะว่าจะมายืนตกสักประมาณสักชั่วโมงนึงครับ ดูทรงครับไม่ไหวครับเดี๋ยวตกประมาณสักครึ่งชั่วโมงผมก็ พอแล้วครับวันนี้ก็คง ได้คลิปบ้างแล้วครับ แต่แต่ตอนนี้ผมผมเพิ่งมานะทุกคน น่าจะมาไม่ถึงสิบนาทีเลย โดนอีกแล้วทุกคนเป็นไง ความหวานของผมครับ แต่ไม่สู้แล้วตัวเนี้ย โอ้โหดูดิ ใสสวยๆ หมึกยำหมึกลวกจิ้ม หมึกมาม่าครับ โหเมนูทำได้หลายอย่างครับเมนูหมึกทอดหมึกครับทอดหมึกน้ำปลาทอดหมึกกระเทียมครับ เออ สงสัยเย็นนี้ผมคงต้องทำเมนู เกี่ยวพวกหมึกกินแล้วครับวันนี้ รู้สึกว่าวันนี้จะหมานแปลกๆครับ อื้อหือดูมันดึง หมึกดึงทุกคน โอ้มันดึงขนาดนั้นทำไมทำไมมันถึงไม่อยู่วะเนี่ย โหดึงแรงจริงมันจับแบบ เขาเรียกอะไรหมึกจับระแวงทุกคน มันน่าจะไม่ได้จับชบา นี่ไง แม่ง ดูดิ โหมันจับแบบซวบมาเลยทุกคน โหนี่เรียกว่าไม้ต่อไม้ได้เลยเนี่ยทุกคน นี่ดูไซส์ สวยปะล่ะดูดิ แจมอ่ะ ต้องรีบหวดเขาแบบนี้แสดงว่าหมึกมัน จับฝูงครับ ต้องหวดย้ำๆไปที่จุดจุดเดิมครับ เพราะว่าเผื่อโอกาสที่เราจะได้ตัวเพิ่มครับ ดูดิมันตามมาจับข้างหน้าทุกคนดู ดูไซส์ ไซส์สวย โดนอีกแล้วทุกคนโอ้นี่เป็นไง ไซส์สวยไหม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่นเดี๋ยวพ่น อืมดู สวยๆเลย โดนรัวๆเลยนะทุกคน หวังว่าคลิปนี้พี่ๆน้าๆที่รับชมคงจะเพลิดเพลินไปกับ คลิปที่ผมทำนะครับ ก็ บางทีคำพูดของผมอาจจะ ฟังไม่ค่อยเข้าหูไปบ้างก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมันก็ เป็นตัวตนของผมเนาะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะติดตลกครับติดเล่นครับทุกคน แต่เรื่องความหมานนะครับผมหมานจริงนะครับ ช่วงไหนผมหมานนี่ผมก็หมานจริงๆนะทุกคนช่วงไหนไม่หมานนี่ก็โห เงียบกิ๊บครับทุกคน หมึกเริ่มเงียบแล้วทุกคน สงสัยน่าจะ แถวนี้น่าจะหมดตัวแล้วครับ หรืออาจจะออกไปข้างนอกแล้วครับเพราะตอนนี้น้ำก็ กำลังลงใหญ่เลยครับ ก็เดี๋ยวตกอีกสักสองสามไม้ดูก่อนครับทุกคน ถ้ามีตัวก็ เฮ้ยถ้าไม่มีตัวผมก็ จะไปสรุป ผลงาน วันนี้ครับ ว่าได้หมึกไปกี่ตัวครับ นี่โอ้โหหลุดอีกแล้ว โหหลุดบ่อยมากครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะตามซ้ำหรือเปล่านะ แม่ มันกระตุกดีทุกคน มาอีกหนึ่งโหตัวไซส์เท่านี้ กระตุกดีมากแรงดีมากทุกคน นี่ก็เริ่มเขาเรียกอะไร จะเต็มกระป๋องแล้วทุกคนเห็นไหม ผมจะเอาขวดอย่างนี้มาใส่ครับ สะดวกดีครับ โอ้ยเรียบร้อยสายขาด ผูกสายแป๊บนึงครับทุกคนโอ้ยสายขาดได้ไงวะเนี่ย ปล่อยโยลงทะเลไปสักหนึ่งตัวแล้วครับทุกคน สายสายขาดเฉยเลย ตายตาย ตัวหมานของคลิปนี้เลยเนาะ ได้ไปต้องหลายตัวทุกคน เออ แตงกวาแจ็คเวก็โดนครับ อือหือพ่นอีกแล้ว จะพ่นอะไรนักหนาเนี่ย มาไม้นี้ไม้สุดท้ายครับทุกคน ลุ้นดีกว่าลุ้นมาลุ้นไม้นี้ดีกว่าว่าผมจะโดน หมึกหอมไซส์บอสไหมไม้นี้ คลิปนี้ก็โดนหมึกหอมใหญ่ไปหนึ่งตัวครับ ที่เหลือก็ไซส์ประมาณสองนิ้วครับ ก็ถือว่าผมก็ยังคงความหมานไว้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไม้นี้ขึ้นก็เดี๋ยวผมจะไปให้ดูผลงานครับว่าวันนี้ผมตกไปกี่ตัวครับอ้าว ไม้นี้ไม่โดน ไม่โดนตัวอะไรเลยนะครับ โยที่ผมใช้ก็จะเป็นโยแจ็คเวย์ครับ ส่วน โยโยที่ขาดไปเมื่อสักครู่นี้เป็นโยแจ็คเวย์ลายสีส้มครับสีตังไทยครับผม อ่ะเดี๋ยวผมไปสรุปผลงานครับ โอ้ยล่วงล่วง โอ้หลายตัวเนี่ยทุกคน เป็นสิบอีกแล้วหมึกกองอีกแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ย ล่วงล่วง มา เดี๋ยวผมจะ พาชมผลงานแล้วกันเนาะแต่ก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อน ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วทุกคน เดี๋ยวก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องกลับใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับไปชมผลงานเลยดีกว่า นี่ครับ ผลงานสวยๆครับจาก จากโยค่ายตกหมึกแจ็คเวย์ครับ เป็นการตกหมึกชายฝั่งครับ สวยไหม ใช้ได้เลย เป็นหมึกกองอีกแล้วครับทุกคน ก็พี่ๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด ถูกใจกดทุกกดครับกด ที่มีอะไรให้กดก็กดไปเลยครับกดติดตามกดกระดิ่งครับ สำหรับพี่ๆนะท่านใดที่กดแล้วก็ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับส่วนพี่ๆนะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ผมคงขอตัวกลับบ้านแล้วครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย